นะครับเป็นข้าวอย่างดีคนชอบรับประทาน แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่
ถูกต้อง
การโกงเอาเอ่อคือพูดง่ายว่า เอ่อเอาข้าวที่ไร้คุณภาพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปส่งออกเพราะว่า คนโกงเนี่ยมันก็เอาข้าว เอ่อเป็นข้าวปีเก่าเนี่ยมาจำนำถ
ใช่ เพราะมันูสต็อกไว้เยอะไงคะใช่แล้วก็ถูกตีกลับค่ะท่าน
กไหมครับ อ่ามันก็เอามาจำนำ แล้วอ่าแล้วก็เนี่ยครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือคนเขาไม่อยากจะซื้อเขาก็กดราคาประเทศคู่แข่งขันเวียดนาม เป็นประเทศที่สำคัญ
โอ้โฮ
นะครับเวียดนามเนี่ยมีพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศไทย
ค่ะ
พลเมืองมากกว่านิดหน่อย นะครับแล้วก็ผลิตข้าว นะครับเมื่อสิบปีที่แล้ว คุณภาพข้าวเวียดนามเนี่ย ต่ำกว่าไทยแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้นี่เกินหน้าไปแล้ว
สู้ไทยไม่ได้ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เกินหน้าไปแล้วนะครับ
เขามาเร็วมาก
ก็ ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยประสบกับปัญหาภัยธรรมชาติมากกว่าเรานะ
อือฮึ
แต่เขาก็มีความพยายามที่ ผลิตข้าว คุณภาพดี
ค่ะ
ผลผลิตต่อไร่สูงกว่าประเทศไทย ตรงนี้นะครับ นักเกษตรศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์
อืม
แล้วก็ ผู้นำท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ไม่ได้พัฒนาอะไรเลยไม่ได้พัฒนาอะไรเลยปล่อยเป็นตามธรรมชาติพอมีโครงการจำนำข้าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ราคาข้าว ในประเทศไทยในประเทศไทยเนี่ยสูญเสียหมดเลย
ถูกต้องเจ๊ง
เมื่อ
คือเจ๊ง พูดง่ายๆ
เจ๊งอ่ะเจ๊งอะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ ประเทศต่างประเทศเขาก็ เขาก็ happy อ่ะอยู่ตั้งราคา ข้าวธรรมดา หนึ่งตัน หมื่นสองพันหมื่นสองพันร้อยนะครับ
ค่ะ
หมื่นสองพันบาทต่อตันนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาหย่อนนิดหน่อยเขาก็ชนะแล้ว
อืม
ประเทศไทยเนี่ยมีข้าวที่เคย ผู้ที่บริโภคแล้วรู้ว่ามีคุณภาพดีรสอร่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราไปหลอกลวงเขา
ถูกต้อง
นะครับมียี่ปัวมีบริษัทที่เป็นบริษัทที่สมรู้ร่วมคิดกับรัฐบาล
อืมใช่
นะครับ แล้วก็ ผนวกความโกงเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรัฐภาคเอกชนส่งข้าวแต่ขี้โกงเท่านั้น ข้าวมันถึงได้แย่ลง
แต่รัฐบาลก็ยังมุ่งหน้าเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวต่อไป คือตรงนี้ และแถมรู้สึกว่าจะกู้เงินอีกค่ะท่าน กู้เงินมา สองจุดเจ็ด แสนล้านมั้ง เพื่อที่จะมาทำโครงการจำนำข้าวนี้สำหรับปี ห้าหกห้าเจ็ด นี้ด้วยอะค่ะท่าน
คือคือคือห้าหกมันจะจบแล้วนะฮะก็เหลือแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ย
เออ ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เราเราละไว้ไว้นะเพราะว่าเรื่องข้าวเนี่ยมันมีความสูญเสียอยู่แล้วนะครับซึ่งประชาชนเนี่ยรับทราบอยู่แล้วนะครับแล้วประชาชนส่วนใหญ่ก็จะรับรู้ว่าโอเค
ค่ะ
ทำไมอยู่เอาใจคือรัฐบาลเนี่ยเอาใจคนที่ปลูกข้าว
อืม
นะครับชาวนาขณะเดียวกันเนี่ย คนทำสวนยางภาคใต้เขาก็ จริงๆแล้วยางก็เป็นสินค้าส่งออกที่ไม่ต่ำต้อยเลยนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ระดับ top ไฟว์นะครับคือหนึ่งในห้าของ สินค้าส่งออกของประเทศไทยนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลพยายามทำอะไรบางอย่าง กดดันบีบคั้น
อืม ใช่ค่ะ
ชาวสวนยางภาคใต้ มาเอาใจคนปลูกข้าว
ใช่ค่ะ
แล้วคนปลูกข้าวก็เลย ทำให้ หนึ่งนะครับ ข้าวที่ผลิตเนี่ยทำอย่างไรก็ได้ทำผมเน้นเลยทำอย่างไรก็ได้
อืม
ทำอย่างไรก็ได้ไม่เคยตั้งใจที่จะทำให้มันมี คุณภาพที่สูงกว่าเดิม
อือฮึ
นะครับเพราะว่ายังไงรัฐบาลซื้อหมดอะ
อืม
รัฐบาล รับจำนำคือซื้อหมดนะเพราะว่าจำนำเนี่ยหมายถึงว่าอย่างนี้ครับ
ค่ะ
หมายถึงว่า ประชาชนเนี่ยเอา อะไรก็ได้นะครับเป็นข้าวเป็น ลำไยเป็นหอมเป็นอะไรเนี่ย นะครับเอามาจำนำ
ใช่
แต่จะต้องไถ่ถอนคืน
แล้วมันมีระยะเวลาของการจำนำด้วยอะท่าน
อ่า
แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเขาตั้งระยะเวลาอย่างเงี้ย
ถูกต้องนะครับ
ชาวบ้านก็อยากที่จะปลูกข้าวให้มันทันกับระยะเวลาที่เขาที่ที่เขาทำถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย แทนที่เขาจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เขาจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีที่จะเร่งข้าวให้มันงอกงามเพื่อที่จะเอามาจำนำให้กับรัฐบาลแล้วอย่างนี้คุณภาพของข้าวไทยนี่มันจะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็เนี่ยครับเพราะว่า
เออ
รัฐบาลเนี่ยไม่ได้สนใจกับข้าวนาปีนาปลังแล้วนะครับ
ค่ะ
คือข้าวนาปีนาปลังก็คือว่า คือบางปีเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ย รัฐบาลจะประกาศว่า ให้ผลิตเฉพาะข้าวนาปี
ค่ะ
นะครับเพื่อให้รักษา จำนวนผลผลิต
อืม
นะครับและรักษาราคาไว้ในประเทศนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่สนใจละเป็นประชานิยมนะครับก็คือข้าวนาปีก็ได้ข้าวนาปลังก็ได้จำนำหมดนะครับรัฐบาลก็รับซื้อ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
รับจำนำเนี่ยจริงๆแล้วรับจำนำนะจริงๆแล้วเป็นการรับซื้อขอประทานโทษ
ค่ะ
เป็นโครงการรับจำนำแต่จริงๆแล้วเป็นการรับซื้อเพราะว่าชาวนาเหมือนกับไปขายในราคาที่ฉันไม่สนใจอ่ะ
อือฮึ ใช่
รัฐบาลก็ เป็นประชานิยมนะครับแล้วก็มาเก็บสต็อกแต่ว่ามันต่อมันไม่สามารถจะไปสู้กับตลาดโลกได้เพราะหนึ่งอาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพ
อืม
นะครับคุณภาพนะครับคุณภาพนี่แน่นอนเลย
ใช่ค่ะ
สอง
ของเราตกไปเลยอะค่ะใช่ค่ะ
ราคา นะครับราคา ทันทีที่เขารู้ว่าเรารับจำนำเท่าไหร่เนี่ยนะครับเขาก็ไป ลดจำนวน ราคานะครับลดราคาข้าวของเขาถูกไหมฮะเราบอกโอเค
อืม อืม
หมื่นสองต่อตันเขาบอกโอเคหมื่นหนึ่งต่อตันเราเจ๊งแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยเจ๊งแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับเขาก็ทำอย่างนั้นนะไม่มีใครไม่ไม่ทำอย่างนั้นนะทุกคนทำหมดนะครับเพราะฉะนั้นข้าว
ค่ะ
ก็ขายไม่ออก
อืม
นะครับเมื่อขายไม่ออก รัฐบาลเจ๊ง
ถูกต้อง
ใครละเจ๊ง ประชาชนอีกเท่าไหร่ล่ะหกสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยเจ๊งด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ๊งด้วยถ้าปล่อยว่าให้การข้าวเป็นการค้าเสรีนะครับมีการรับจำนำในราคาที่สมควรเพื่อให้ประชาชน
อืม
ชาวเกษตรกรชาวนาเนี่ยนะครับเขาจำนำ แล้วก็เอาเงินเนี่ย ไปเป็นต้นทุนในการผลิตปีต่อไป
ค่ะ
แต่ต้องมาไถ่ถอนแล้วก็ขายให้กับ ภาคเอกชนที่เขาทำธุรกิจอย่างบริสุทธิ์ถูกไหมครับเพื่อเป็นการรักษาราคาตลาดนะ
อืม
ให้มันเป็นไปตามจริงดังนั้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยเวลาเขารักษา ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเพราะเป็นสมบัติของเขาเขารักษาอย่างดีนะ
ค่ะ
แต่ถ้ารัฐเนี่ย รัฐนี่ไม่ได้สนไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นอคสองค์การคลังสินค้า ของกระทรวง พาณิชย์ก็ดีหรืออตกองค์การการตลาดเพื่อการเกษตรก็ดีของกระทรวงเกษตรก็ดี
ค่ะ
พวกนี้เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจไม่สนใจหรอกไม่ได้มีการเก็บรักษาที่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้น สินค้าที่เป็น อะไรสินค้าที่เป็นของจำนำ
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยรับจำนำไว้เนี่ยนะ มันไม่ได้รับการดูแล
อืม
นะครับคุณภาพมันก็หย่อนยานไปแต่ถ้า ผลผลิตนะครับที่ภาคเอกชนเนี่ย ไปซื้อ นะครับไปซื้อหรือไปไถ่ถอนแทน ไปไถ่ถอนแทนเขาจะเก็บรักษาไว้ถูกไหมครับแล้วเมื่อเขาไถ่ถอนแทนเนี่ย
ค่ะ
นะครับประการแรกเลยเนี่ยเขาต้องให้ราคาดีเพราะรัฐตั้งรัฐต้องให้ราคา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมครับรัฐต้องให้ราคาเหมือนกับโรงรับจำนำทั่วไปเวลาเขารับจำนำเรานะครับบาทละ บาทละหมื่นแปดทองนะ รับจำนำบาทละหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ
อืม
พอเขาขายเขาต้องขายราคาหย่อนจากราคาตลาดถูกไหม
ใช่ค่ะ
สมมติว่าราคาตลาด ทองคำ สองหมื่นบาทละสองหมื่นบาทถูกไหม ไอ้โรงรับจำนำเนี่ยเขาก็ไปประกาศขาย บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
เขายังมีกำไรอีก หนึ่งพัน บาทถูกไหมตลอดเวลา
ใช่ ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำให้ประชาชนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยมีมีความสุข
อือฮึ
ได้ด้วย มูลค่าที่เป็นจริง
แล้วก็ไม่ขาดทุนด้วยใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ ไม่ขาดทุนถูกไหมครับ แล้วสินค้าเขารักษาดีถูกไหมโรงรับจำนำเนี่ยรักษาสินค้าเขาดีนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่อย่างที่ผมได้พูดไว้ตอนแรกเลยว่าเรื่องสำคัญของการแปรรูปต่างหากล่ะคือใครก็ได้ซื้อราคาถูกไปแล้วก็ไป
อืม
เอ่อเป็นข้าวอะไรก็ได้นะครับข้าวไม่มีรสแล้วก็ได้ข้าวไม่มีกลิ่นแล้วก็ได้นะครับไม่ถึงขนาดมอดกินเนี่ยนะแต่ว่าเอาไปทำเอาไปบด เป็นแป้งข้าวเจ้ามาทำสารพัด
อืม
นะครับทำสารพัดในประเทศจีนเนี่ยนะครับเขาไปทำซาลาเปาไปทำเป็นขนมเป็นอะไร
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นเองก็ผลิตข้าว
อืม
นะครับแต่พอดีกิน
อืม
พอดีกินแต่ส่วนเกินที่เป็นขนม ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตขนมเก่งมาก
อืมเอ๊ะ
นะครับ
แต่ข้าวของเขาก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
เขาเป็น รัฐบาลญี่ปุ่นมีกฎหมายปกป้องคุ้มครอง
ค่ะ
พันธุ์ข้าวญี่ปุ่น
อา
ให้การสนับสนุนชาวนาญี่ปุ่น
อืม
นะครับเพราะว่า พื้นที่การผลิตเนี่ยน้อยมาก
มันน้อย ใช
นะครับ
่
แต่ว่าข้าวของญี่ปุ่นเนี่ยเม็ดป้อมๆเนี่ยนะครับแล้วก็เหมือนกับข้าวเหนียวไทยเล็กๆเนี่ยนะครับมีกลิ่นหอมนิดๆนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันอร่อยเนาะ
แล้วก็
ค่ะ
ตรงเนี้ยแต่เขาคุ้มครองนะ
ค่ะ
เขามีกฎหมายคุ้มครองพันธุ์ข้าวญี่ปุ่น
อืม
นะครับเขามีกฎหมายคุ้มครองอาชีพชาวนา
ค่ะ
นะครับ ดังนั้น ขนมต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เขาซื้อ เขาซื้อเป็น ข้าวที่แปรรูปแล้วมาทำญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งที่มีขนมผลิตจาก แป้งข้าวเจ้าเนี่ยมากที่สุดในโลก
อืม
มากที่สุดในโลกญี่ปุ่นมีคนประมาณ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหกสิบล้านคนนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะมีขนมเนี่ยเยอะแยะมากเพราะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยทำแพคเกจจิ้งได้ดีแล้วพัฒนา ขนมผลิตจากแป้งข้าวเจ้าเนี่ยได้เก่งที่สุดอะ
อื
ได้เก่งที่สุดนะที่เราทานทานกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
มค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีสามประเทศญี่ปุ่นนำหนึ่ง
อา
นะครับ เกาหลีนำสองแล้วก็จีน
ค่ะ ค่ะ
ที่ แปรรูป แป้งข้าวเจ้าได้ดีที่สุด
อือฮึ
แป้งข้าวเจ้าดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วเรามองภาพนี้นะครับว่า อะไรล่ะ มาม่านะครับพวกพวกเป็น
Cup o' Noodle
อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับพวกนูโดลอะไรต่างๆพวกนี้
อะฮะ
โจ๊กคนออะไรเงี้ยนะครับพวกนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำจาก
มาแปรรูปกันทั้งนั้น
การแปรรูป แปรรูปของแป้งข้าวเจ้าแล้วก็มาใส่ส่วนผสมที่เป็นรสต่างๆนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นแป้งข้าวเจ้า
ค่ะ
นะครับ
อืม เจี๊ยบคิดว่าจีนน่ะเขาไม่โง่หรอก เจี๊ยบเจี๊ยบมีความรู้สึกว่าเขารู้ว่า ตอนเนี้ยเมืองไทยเนี่ยมีวิกฤตถูกต้องไหมคะเจี๊ยบมีความรู้สึกว่าเขาที่ที่เขาเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมา
ครับครับครับ
take advantage หรือว่าอ้าวมันมันก็น่า take advantage ถูกต้องไหมอะคะเขาก็เขาก็ต้องทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเขา
ถูกต้องครับ อ๋อแน่นอนครับคือเขาเขารู้อยู่ว่าเอ่ออยู่มีปัญหาเรื่องข้าวนะครับ
ค่ะ
อยู่ต้องการ barter trade barter trade คือการแลกเปลี่ยนถูกไหมฮะ barter trade การแลกเปลี่ยน
อืม
อยู่กำลังมีปัญหาในเรื่องงบประมาณ สองจุดสอง ล้านล้าน
อืม
รถไฟความเร็วสูง จีนก็จะมาเสนอ
ค่ะ
ในเรื่องของ เป็น engineer ผู้ที่มีเทคโนโลยีในการสร้างรถไฟความเร็วสูง
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นน่าสนใจว่าประเทศไทยเนี่ยนะ คนไทยเนี่ย
อืม คือถ้าเกิด
พูดแล้วต้องถอนใจ
เขาจะแลกข้าวกับรถไฟความเร็วสูง แต่เขาก็ยังกู้ สองจุดสอง
สองถูกต้องเลยครับ
ล้านล้านอีกเออคือจะงงมาก
ถูกต้องเลยครับ นี่แหละครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง
ค่ะ
ย้ำย้ำถามคนไทยอะว่าแล้วรัฐบาลนี้เนี่ยมาหน้าด้านโกหก
ใช่
นะครับพกลม
เขาเรียกว่าโกหกสีขาวโกหกสีขาวแล้วตอนนี้ถูกต้องไหมคะ
มดเท็จ อ่า นั่นแหละครับยิ่งยิ่งกว่าโกหกสีขาวแล้วมันออกเป็นเอ่อมันไม่ใช่สีขาวมันออกเป็นสีเทาแล้ว
ใช่ค่ะ <laughs> สีเทา
สีเทาแล้วสีเทาแล้ว
ค่ะ คราวนี้นี่เราก็ถือว่าไอ้โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเป็นโครงการที่ทำให้ ความหายนะมาสู่เศรษฐกิจของประเทศชาติทั้งระบบ
ใช่เลย
นะคะ เออความ
ใช่เลยครับใช่เลย
สร้างสร้างสร้างความเสียหายให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศประเทศไทยเรา
ถูกเลยครับ คือ คือ พอถึงจุดจุดนี้ก็บอกว่า ถ้าประเทศจีนเนี่ยครับ ในรายละเอียดของ เอ็ม โอ ยู นะครับ
อือฮึ
ไม่มีรายละเอียดของ เอ็ม โอ ยู ที่ทำให้ประการแรกเลยเนี่ยนะ ประเทศไทย ไม่รับรู้ว่า มาตรา หนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ
ในรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ซึ่งเขากำลังแก้จะเข้าวาระสามเนี่ยนะครับ
อืม
คือการเจรจากับต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่มีรายละเอียดเนี่ยนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเลย
โอ้ใช่ท่านเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงถึงเรื่องนี้นะคะ
ครับได้ครับ
เพราะเราจะพูดกันถึงเรื่องปราสาทพระวิหารด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยขอไปพักเบรกกันก่อนค่ะท่านผู้ชมคะขอพักเบรกกันก่อนนะคะ
ครับ ครับได้ครับ
แล้วก็จะกลับมาช่วงสองของรายการ เราก็จะมา เอ่อพูดคุยกันถึงเรื่องม็อบ แล้วก็เรื่องปราสาทพระวิหารค่ะ เชิญค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสองของรายการสามัคคีประชาชนนะคะ ค่ะท่านวัชระคะประเด็นที่เราจะพูดคุยกันถึงต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นประเด็นเรื่องของกลุ่มเครือข่าย
ครับ
นักศึกษานะคะ และประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือที่เรียกว่าคปทเนี่ยค่ะที่มีปักหลักที่มาปักหลักชุมนุมกันอยู่ที่แยกอุรุพงศ์นะคะ
ครับครับ
ตอนนี้ก็เห็นว่ามีผู้คนเนี่ยนะคะได้เอ่อ ที่อยากจะล้มรัฐบาลหรือไม่เอารัฐบาลนี้นะคะ ได้ทยอยกันเข้ามาสนับสนุน แล้วก็มาร่วมกันชุมนุมกันนะคะ กันเยอะขึ้น แต่ส่วนทางด้านสวนลุมอะค่ะ ทางฝ่ายกปทเนี่ยก็ยังปักหลักกันอยู่ใช่ไหมคะชุมนุมกันอยู่นะคะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าข่าวไม่ค่อยออกอะข่าวไม่ค่อยออกก็ไม่ทราบว่าอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะมาให้ท่านออกข่าวให้พวกเราทราบนะคะ ว่ากปทเนี่ย